ลุยหน้างานปากบ่อนะ มาถึงอำเภอห้วยลาดครับ มาแล้วครับ เสียพงมาแล้วครับ โอ้เจ้าอินสีแดงเจ้าอินสีแดงเอาใจขาด นี่ นี่ โอ้ทางมันน่วมลงอ่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ วันนี้มาดูหน้างานปากบ่อกันครับ ลุยหน้างานปากบ่อนะ มาถึงอำเภอห้วยลาดครับ นี่ มาไกลกันนะวันนี้นะ พามาชมนะขึ้นบ่อลั่นๆครับ เฮ้ย ฝาทิ้งครับ นี่มาดูขึ้นไหวไหม ลงชั้นสองนะ โซนอำเภอห้วยลาดครับ มากันทุกปีนะ เรามีขาประจำอยู่ครับ ป๋าเด่นก็มีขาประจำอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายดูใกล้ๆ ชันเอาเรื่องอยู่นะ นี่จัดแมคโครลง2คันนะป๋าเด่นจัดลง2คันแล้วครับ เจ้าโฮสุ เจ้ามักทีครับขับด้วยเสียยวนนะ เทใกล้ๆครับโอ้โหเหม็นคัด เหม็นคาเลยฝาทิ้ง มากัน 4-5 คันครับ เสียเป้ยเสียเป้ย เอามาดูเจ้าอินทรีแดง ขึ้นบ่อให้ดูครับ วิ่งปากบ่อนะเทใกล้ๆครับเทติดกับบ่อเลยนะ มากัน4คัน ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับ พระอาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์ ทอดกฐินอิฐหินปูนทรายครับวันที่13นะทอดวันที่13ครับณวัดตะโกรครับบ้านตะโกรอำเภอ ตำบล ตะโกรอำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์เรานะ รวมตัวกันหน้าโรงเรียนวัด บ้านเยอะบ้านตะโกครับ นี่ โอ้ โอ้สุดเหมือนกันนะ เรียบร้อยครับ มาคิวต่อไปป๋าเจ๊กนะ น้องเขียวมะนาวครับ84 84 210นิ่มๆนะ ป๋าทำให้ดูนิ่มๆนะ เอ้วันนี้มืดๆเหมือนฝนจะตก มาแล้วครับ โอ้ยังไม่อยู่ดีนะทางนะ กำลังหนืดๆเลยครับ เสียบเปยเดี๋ยวเสียบเปยลั่นให้ดู เสียบเปยจะลั่นให้ดู ว้าว นี่ เทใกล้ๆนะครับ งานปากบ่อเรา วิ่งกันมันเลยนะ เขียวมะนาว มา ดูเสียเป้ยขึ้นบ่อ 6HE1 ครับ เครื่องยนต์195นะคันนี้นะ อ้าว อย่างลั่นเลยเนาะ ไปตรุ่มมันควันครับ อ้าวคิวต่อไปป๋าทิ้งครับ น่าจะอยู่นี่สัก 2-3 วันนั่นนี่ ลงชั้น2ครับ อย่างลั่น บรรยากาศหน้างาน นู่นป๋าเด่นครับ ป๋าเด่นมาเองครับลูก เสียพง เจ้าอินทรีแดง มาดูป๋าจะสับระเบิดขึ้นบ่อให้ดู โอ้ โอ้อย่างแรงนะครับ แรงยังดีแรงยังดี สุดจัดครับ เสียพงเสียพง เจ้ามาร์คทีตอนนี้ขุด อยู่คันเดียวนะ ป๋าเด่นกำลังคุยธุระอยู่ครับเจ้าโคมัสุ โอ้สายใหญ่เหมือนกันนะ น่าจะลึกนะสายลูกนี้ครับ เอาเสียพงมาแล้วครับ โอ้เจ้าอินทรีแดงเจ้าอินทรีแดงเอาใจขาด นี่ นี่ ปล่อยไว้เลย ปล่อยไว้ โอ้ใจขาดนะครับ195นะคันนี้นะเสียจังหวะ ทางมันน่วมลงนะ เออ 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 โอ้ เรียบร้อยครับ ฮะ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวทำทางครับ ทำทางก่อน รถไถ LC 508 DI 45 แรงม้าครับ นี่ลูบทางก่อนลูบทางก่อน น่วมแล้วนะ ทำไปด้วยเก็บไปด้วยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปที่2นะ สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ